เย้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้
วันนี้ให้ที่นี่ที่หนึ่งดิ
จริงเหรอ
จริงเขาให้ที่นี่ที่หนึ่งจริงมัน สุด
โหอลังมาก
กำลังเดินเข้าสวนสนุกกันนะครับ
เข้ามาข้างในดิสนีย์กันแล้วนะคะนี่วันนี้เปลี่ยนหูใหม่ด้วยหูอะไรตัวอะไรอ่ะน่ารักมากเลยเนี่ย
ดัฟฟี่ดัฟฟี่ดัฟฟี่
ฮะเออน่ารักอ่ะ นี่แหละเซี่ยงไฮ้
ปราสาทสวยมากเลย ดูดิ เข้ามาที่คิวซูโทเปียกันแล้วนะครับ ตอนนี้เดินกันอยู่นะจ๊ะคิวยาวมาก
นี่เข้ามาข้างในนะคะนี่เป็นแบบห้องขัง
ห้องขังห้องขัง
ถึงคิวแล้วค่ะซูโทเปียนี่เดี๋ยวเรารถนะคะรถเหมือนรถตำรวจ
เฮ้ย
你们终于来了，他们信号，行动！
เดี๋ยวเรามาเล่นเครื่องเล่นหมีภูกันนะคะนี่เป็นเครื่องเล่นแบบนั่งนะเป็นรถ
อย่างงี้มั่งอ่ะ
一天，在埋没森林里。
ทำถึงว่ะ ฮะ
อืม
ยกเยกอีกแล้ว อ๋อเหมือนวิ่งอยู่ในน้ำไง ตอนนี้เราดูพาเหรดกันเนาะ
นี่ดูพาเลท
รอบ
พาเลทกำลังจะมา
เที่ยง15 นาที ตอนนี้เราอยู่กันในศูนย์อาหารนะครับ Jack Sparrow
ใช่
ชื่อบาโบซ่าสักอย่างบรรยากาศในร้านนี้สุดยอดเลยนะ แล้วก็จะเห็นนี่ไพรเวทวิ่งผ่านตรงนี้เลย ที่นี่มันเป็นสังคมไร้เงินสดจริงๆนะ
อ่า
อันนี้สแกนผ่าน Alipay เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ ว่าไปรับแถวไหนเบอร์ไหน แล้วก็จ่ายตังค์ แล้วก็ไปรับอาหารตามออเดอร์นี้นะครับ ก็จะได้มาอย่างนี้ เราสั่งซี่โครงหมู
อ่า
เกี๊ยวซ่า แล้วก็น้ำมา2แก้ว
จ้ะ เขาไม่มีช้อนอ่ะ กินกระตะเกียบ
ตะเกียบ เป็นไงบ้าง
อืม อร่อยนะ เอาแล้วนะกินเกี๊ยวดูน่ากินดีอ่ะ
เป็นไงได้ไหม <laughs> เรานั่งอย่างนี้แสดงไม่อร่อยแน่เลย
นึกว่าเกี๊ยวมันจะกรอบแบบ ไอ้นี่เหนียวเหนียวอ่ะ เออพอได้อยู่ถือว่า มีอะไรอย่างน้อยก็มีอะไรกินไปเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปเล่นกันต่อ นี่เล่นโซนนี้กัน
Pirates of the Caribbean
ใช่ นั่งเรืออลังการงานสร้างไปดูกัน
15 นาที waiting time
เฮ้ยคิวไม่นานด้วยนะ โอเคเลย
ใช่ นี่ขึ้นมาแล้วครับ นี่
เจอนี่เลยอ่ะ
เจอร้านอาหารเลยเมื่อกี้ที่เรามานั่งกินกัน
还想要那些金银财宝吗？哦，我真是太了不起了。
โอ้ของจริงว่ะ นี่เรามาอยู่ที่ฮอริซอนแล้ว
หูอลังมากเลยอ่ะ
สุด
หูอลังมาก
โอ้ โอ้สุดยอดไหมครับ ฮะ
อลังมาก
อลังมาก บอกเลย ทรอนนะครับบรรยากาศสวยมากเลย เห็นวิวปราสาทดิสนีย์ด้วย
นี่มาอยู่กันที่ทรอนค่ะ
ทรอนแล้วครับ
ใช่ ตอนนี้อยู่นะ
โอเคไป
เครื่องเล่นทรอนแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันนู่นเครื่องเล่นเป็นแบบเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไปเล่นกัน
备。你将驾驶一辆经过特别改装的光轮摩托。门开后。
นี่เข้ามาข้างในแล้วรอเข้าคิว นี่มันจะมีที่วางของนะ
เล่นเสร็จแล้วค่ะ
ออกมาจากทรอนแล้ว
สนุกมาก
เฮ้ยสนุกจริงสนุกจริงอันนี้ยอมรับเลย
มันเป็นแบบมอเตอร์ไซค์ขี่แบบเร็วอ่ะโหหนุกจริง
เออมันอันนี้
ต้องไปลอง
ตอนแรกจะให้ฮอริซอนละ
อ่ะ
ไอที่นี้ วันนี้ให้ที่นี่ที่หนึ่ง
จริงเหรอ
จริงเขาให้ที่นี่ที่หนึ่งจริงมันแบบ
โอ้โห
มันสนุกอะฮอริซอนมันว้าวไง
และนี่ก็สวยมากเลยเนี่ยเหมือนอยู่โลกอนาคตอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ดูดีมากเลยชอบ
นี่ออกกันมาแล้วก็จะเป็นเหมือนในคล้าย โซนเครื่องเล่นเนาะ แล้วก็มีร
อลัง
ถจอด นี่มีเครื่องเล่น โหมันมากมันมากทำดีจริง โอเคเนาะเดี๋ยวไปดูเครื่องเล่นต่อไปกัน ยิงครับ ว้าย 370,000กับ 450,000
อยู่กันที่ Toy Story ค่ะ
ไปเราตอนกลางคืนละ
เออ ไปดูกันข้างในมีอะไร
อุ้ยตกใจ นี่เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ดู เข้ามาแล้วนะครับ Peter Pan Riding
จบคลิปแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องteawmun แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคเจอกันครั้งหน้าจะไปไหนเจอกันนะ